คูโบต้าครับ เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ คันนี้ส่ง เอฟ ซี ทางชัยภูมินะครับ อ่าขอบคุณ เอฟ ซี ทางชัยภูมิมากๆนะครับ อุดหนุน เอ็ม ยู สี่เก้า พร้อมโรตารี่ครับ ขอบคุณมากๆนะครับ รถสวยๆจะส่ง เอฟ ซี นะครับ อ่าทุกวันนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่อยากได้รถสวยนะครับ โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ ตอนนี้รถก็เข้ามาเยอะแล้วนะครับ อยากได้รุ่นไหนทักทายเข้ามาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ อันนี้ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับ คันนี้ก็เพิ่งเข้ามานะครับ อ่า สวยเลยนะครับ ยางหน้าเสี่ยอ้วนเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ยางหลังเดิมติดรถมาดอกลึกอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวเก็บงานรวมๆให้ก็จะสวยนะครับ คันนี้ก็อยู่ที่ อ่า หกแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับ หกแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ อ่า แล้วก็มี เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ เข้ามาอีกหลายคันนะครับ หนึ่งพัน ชั่วโมง หกร้อย กว่าชั่วโมงนะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ เป็นตัวไฮไลท์ของทางร้านเลยนะครับ ราคาที่ หกแสน บาทนะครับ อ่า ส่วนคันอื่นนะครับ ชั่วโมงเยอะขึ้นมา พันกว่าชั่วโมงอะไรพวกนี้ครับ ก็เหลืออยู่ ห้าแสนเจ็ด เหลือ ห้าแสนห้า เหลือ ห้าแสนต้นๆนะครับ ก็เข้ามาคุยกันนะครับ อยากได้รุ่นไหนทักทายเข้ามานะครับ อ่า เอ็ม ยู สี่เก้า หนึ่งนี่ก็เข้ามาใหม่สองคันนะครับ ยังไม่ได้ล้างครับ จอดอยู่ตรงนู้นนะครับ จอดอยู่ข้างจอห์นเดียครับ ก็สวยทุกคันนะครับ ก็รถทยอยทยอยเข้ามานะครับสำหรับ เอฟ ซี สำหรับลูกค้าอยากได้รุ่นไหนนะครับ ทักทายกันเข้ามา ถามเสี่ยอ้วนเข้ามานะครับ ก็รถเข้ามาน่าจะครบทุกคันประมาณอีกสองวันนะครับ ประมาณวันศุกร์นะครับวันพฤหัสวันศุกร์รถ คูโบต้ารุ่น เอ็ม คูโบต้ารุ่น แอล ก็เข้ามาครบทุกคันนะครับ อยากได้รุ่นไหนก็ทักทายกันเข้ามานะครับ ถามก่อนเดินทางนะครับ ว่ารุ่นที่ท่านอยากได้นะครับ สินค้าเข้ามาหรือยัง ดาวเท่าไหร่ ส่งยังไง ซื้อสดลดได้เท่าไหร่ <laughs> อ่าอันนี้เป็นรายละเอียดที่ต้องถามนะครับอ่าเป็นรายละเอียดที่ต้องถามนะครับอ่าการเดินทางเป็นการลงทุนนะครับ เป็นรายละเอียดที่ต้องถามนะครับ อ่าอย่าเดินทางมาโดยไม่ได้ถามนะครับอ่ามันจะทำให้ท่านนะครับ เดินทางมาแล้วเสียค่าน้ำมันแล้วไม่ได้รับรถสวยไปใช้งานนะครับ ให้สอบถามเสี่ยอ้วนก่อนเดินทางนะครับ อ่า อ่ะวันนี้ก็คลิปไม่ยาวนะครับ คลิปไม่ยาวต้องไปทำเอกสารให้ลูกค้านะครับ เตรียมส่งรถให้ลูกค้านะครับ คลิปไม่ยาวนะครับอ่าอยากได้รุ่นไหนก็โทรเข้ามานะครับ ถามกันเข้ามานะครับ เมื่อวานนี้ติดมัดจำนะครับสามท่านนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับสามท่านเลย เมื่อวานนี้ เอฟ ซี ทางเมืองเลยนะครับ ก็มามัดจำอ่าคูโบต้าสามสิบสองแรงหนึ่งคันนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ทาง อ่าเดี๋ยวนะ อ่าจอห์นเดียนะครับชัยภูมินะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับอ่าก็ มัดจำจอห์นเดียไปอีกหนึ่งคันนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี อ่าที่ไหนเนาะ <laughs> สามคันเนาะอ่า เอฟ ซี สามท่านเลยเมื่อวานเนี่ยครับ ก็มัดจำ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด อีกหนึ่งคันนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่อยากได้รถนะครับ ก็โทรหาเสี่ยอ้วนก่อนเดินทางนะครับอ่าสำหรับ สามสิบสอง แรงสำหรับ ยี่สิบสี่ แรง ยี่สิบเจ็ด แรงรถยังมีนะครับ อยากได้รุ่นไหนโทรถามก่อนเดินทางนะครับ ทุกการเดินทางนะครับ มี อ่าเป็นการลงทุนนะครับ น้ำมันแพงนะครับ สอบถามก่อนเดินทางนะครับ ไม่อยากให้ลูกค้า มาแล้วไม่เจอรถที่ลูกค้าอยากได้นะครับ ให้สอบถามก่อนนะครับ เซลล์อ้วนนะครับ ดีเยี่ยมแท็กเตอร์อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง เจ็ด นะครับอ่าคูโบต้าดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น นะครับอ่า ราย <laughs> ละเอียดต้องบอกไปด้วย <laughs> เอฟ ซี บางทีเซเว่นขายอะไรยังไง ก็คือมีระบบเงินผ่อนให้ด้วยนะครับ ลูกค้าจะผ่อนนะครับดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น นะครับอ่าอยากได้รุ่นไหนแจ้งรายละเอียดมานะครับ ยันมาเริ่มต้นที่ฟรีดาวนะครับ อยากได้รุ่นไหนอ่าแจ้งรายละเอียดมาครับอ่ายันมานะครับ ตอนนี้ก็ อ่ามีเหลืออยู่อ่าสองสามคันนะครับอ่าแต่ว่าสินค้าเข้ามาใหม่อีกประมาณ สามสี่ วันนะครับ อยากได้รุ่นไหนทักทายเข้ามานะครับ สินค้าเข้ามาใหม่อีก สามสี่ วันนะครับ อยากได้รุ่นไหนถามเซลล์อ้วนเข้ามานะครับอ่ะวันนี้จบคลิปแค่นี้จริงๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ